ขณะเดียวกันนะคะภายในงานนะคะได้มีการแข่งขันฟุตบอลรองเท้าบูทผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้ค่ะ นักกีฬานะคะทีมละ 5 คนอายุ 50 ปีขึ้นไป ก็ใส่ผ้าสโรงและผ้าขาวม้านะคะโพกศีรษะ พร้อมกับรองเท้าบูทคู่ใจจากสวนยาง กลายเป็นรองเท้าสตั๊ดสุดฮาค่ะ เกมนะคะก็เต็มไปด้วยความสนุกค่ะ เมื่อกรรมการนะคะเริ่มเป่านักกีฬาทุกคนก็วิ่งไล่ลูกบอลกันอย่างดุเดือด แม้จะทุลักทุเลไปบ้างนะคะ แต่ก็มีความพยายามและความสนุกที่ทุกคนแสดงออกมา ก็ทำให้กองเชียร์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ส่งเสียงเชียร์กันลั่นสนามค่ะ ผลัดกันรุกผลัดกันรับค่ะ จนจบเกมด้วยสกอร์ที่ไม่มีใครยอมใคร เสมอกันไป 1-1 ค่ะ เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอย่างไม่ขาดสาย โดยนายสุไลมานสาและกรรมการจัดการแข่งขัน ได้กล่าวนะคะว่าฟุตบอลรองเท้าบูทเป็นกีฬาพื้นบ้านโบราณ สะท้อนถึงอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของชุมชน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความสนุกสุขภาพและรักความสามัคคีของคนในบ้านบาลูกาอีกด้วยค่ะ